สวัสดีครับ ผมนายดิเรก ปาภัยอยู่ชั้นสก1/2
สวัสดีครับ ผมนายวีรยุทธ์คำกิจอยู่สวก1/1ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติศักดิ์วรังคณานุกูลสปก1/2ครับ
นี่คือเครื่องอบขดลวดไฟฟ้าครับ ความเป็นมาที่สร้างเครื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะมีมอเตอร์เป็นส่วนประกอบ จึงมีความจำเป็นมากเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จมน้ำก็เอา มาอบไล่ความชื้นได้ หรือ ขดลวดที่พันใหม่ก็เอามาอบน้ำยาวานิชได้ครับ หลักการการทำงานก็คือ นำมอเตอร์ที่จมน้ำมาล้างให้สะอาด แล้วมาใส่ เครื่องอบขดลวดไฟฟ้าเพื่อไล่ความชื้น ขั้นตอนที่1ครับ 1 เปิดเบรกเกอร์ขึ้นครับ แล้วก็ มีตัว dimmer เพื่อปรับอุณหภูมิ แล้วมีหลอดสปอตไลท์จำนวน2หลอด หลอดละ500 วัตต์ครับ มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ